ข้าวฟ่างนะคะจะพาทุกๆคนเนี่ยไปพิสูจน์รถขุดคูโบต้าขนาด 3 ตันรุ่น KX033 เขาว่ากันว่าขนไม้ได้ถึงวันละ 100 ตัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการรถขุดคูโบต้าเรียลิตี้ตีซี้กับพี่นักขุดค่ะ ข้าวฟ่างนะคะจะพาทุกๆคนเนี่ยไปพบกับตัวตึงนักขุดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และตอนนี้ข้าวฟ่างก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แต่ข้าวฟ่างไม่ได้มาคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะ อยู่กับนี่เลยพี่บอยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บอยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถขุดเลยค่ะ พี่เพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เรามาเจอกันแล้วนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ครับ
นักขุดตัวตึงแห่งเมืองสุราษฎร์ธานี
ครับผม
วันนี้ค่ะหนูมากับพี่บอย กูรูผู้เชี่ยวชาญด้านรถขุดเลย
อันเดี๋ยวเริ่มก่อนเลยพี่เพชรตอนนี้พี่เพชรทำงานโค่นไม้ยางมากี่ปีแล้วครับพี่
ย่างเข้า3 ปีแล้วครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ชั่วโมงได้กี่ชั่วโมงแล้วครับพี่เพชร
น่าจะ 3,400 เกือบ 3,500 แล้วนะครับ
โอ้3,400กับ3,500ชั่วโมงถือว่าใช้งานเยอะมากเลยนะครับพี่
ครับ ครับผม
ก่อนหน้าที่เพชรจะซื้อรถขุดคูโบต้ามาใช้งานเนี่ยพี่เพชรใช้วิธีการยังไงครับในการขุดโค่นไม้ยางครับพี่
ทีแรกเราก็รถไถลากมาพอคนงานตัดเสร็จเราก็แบกกันขึ้นงานมันช้าไงครับได้วันนึงก็10
ครับ ครับ
ตัน20 ตันพอฝนตกอะไรขึ้นมาก็เละทำงานหน้างานลำบากก็เลยตัดสินใจซื้อ KX033 ได้รถขุดมาปุ๊บงานมันก็เพิ่มครับทำงานได้ทั้งวันไม่เมื่อย
ดูแลพนักงานได้ดีมากเลยครับพี่เพชร
ใช่
ครับ
เขาว่ากันว่าพี่เพชรเนี่ยทำงานได้วันละ 100 ตันจริงไหมคะ
จริงครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงแล้วขออนุญาตตามติดได้ไหมเพราะว่าหนูอยากรู้มากว่า 100 ตันที่แบบพี่เพชรทำได้แต่ละวันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวไปดูกันครับพี่เพชร
ได้
ตามสบายเลย นี่เราแบบติดตามการทำงานของพี่เพชรเนี่ยตั้งแต่เช้าจนบ่ายและไม่ได้พักเลย
ครับ
ไหวได้ยังไงคะ
สบายสบายครับแบบนี้ทุกวันหนักกว่านี้ก็ยังไหว
แล้วพี่เพชรครับเราทำกี่ชั่วโมงครับ
<laughs> ตั้งแต่7 โมงเช้าบางทีก็6 โมงเย็นไปเลยครับ
อ๋อแล้วเจ้ารถขุดคูโบต้า KX033 เขามาตอบโจทย์ตรงไหนได้บ้างครับ
ช่วยทุ่นแรงครับประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะค่าแรงคนงานก็ลดลงแต่งานเราเยอะขึ้นเป็น2 เท่า3 เท่าครับ
แล้วเรื่องงานบริการหลังการขายนะครับพี่เพชร
เรื่องบริการหลังการขายนี่ก็ดีครับเรื่องถ่ายน้ำมันเครื่องโทรไปวันนี้พรุ่งนี้เขาก็มาถ่ายให้เลยอะไรอะไรก็ไม่ต้องรอนาน
เขาถือว่าบริการหลังการขายก็ไวอะไหล่ก็พร้อมนะครับพี่เพชร
ใช่ครับผม
สุดยอดมากๆ งั้นเราก็ยังจะคงขอติดตามพี่เพชรไปทำงานให้เสร็จจนจบงานของวันนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปลุยงานกันต่อจนจบงานเลยค่ะ
ได้ครับได้
ไปพี่เพชรเดี๋ยว
ครับผม
ไปค่ะ
เราไปดูกันครับ
โอ้ นี่คือรถเที่ยวสุดท้ายของวันนี้แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
การทำงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รถขุดก็โอเคครับอึดวันนี้ได้ไปตามเป้า100 ตันรถยังไหวอยู่เลยครับน้ำมันเติมเต็มถังก็รถยังไม่ถึงครึ่งถังเลยครับไม่น่าจะเกิน600 บาทนะครับ
ก็ถือว่ามันประหยัดน้ำมันเยอะเลยนะครับพี่เพชร
ประหยัดครับ
ถือว่าวันนี้คุ้มมากงานตามเป้า
ครับผมครับผม
โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่ารถขุดคูโบต้า KX033 ของเราเนี่ยคันเล็กแค่นี้แต่ทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆ วันนี้เนี่ยเขาทำงานขนไปได้ถึง 100 ตัน บอกเลยค่ะว่าสุดยอดจริงๆ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้เราเนี่ยได้มาติดตามการทำงาน และได้มาพิสูจน์การทำงานของรถขุดคูโบต้าขนาด 3 ตันรุ่น KX033 คันนี้นะคะ
ครับ
ว่าทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพและอึดถึกทนมากๆ เอาละค่ะ และ EP หน้าเราจะพาไปตีซี้กับพี่นักขุดคนไหน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ